สระแก้วเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย แยกออกมาจากจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อพ.ศ. 2536 โดยในปัจจุบันถือเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในภาคตะวันออก และเป็นอีกหนึ่งจังหวัดพรมแดนที่มีการติดต่อค้าขายเป็นอย่างมาก สระแก้วแบ่งออกเป็น 9 อำเภอ 59 ตำบล 731 หมู่บ้าน 1. อำเภอเมืองสระแก้ว 2. อำเภอคลองหาด 3. อำเภอตาพระยา 4. อำเภอวังน้ำเย็น 5. อำเภอวัฒนานคร 6. อำเภออรัญประเทศ 7. อำเภอเขาฉกรรจ์ 8. อำเภอโคกสูง 9. อำเภอวังสมบูรณ์ ตราประจำจังหวัดสระแก้วเป็น รูปพระพุทธรูปปางสรงสรีระ ประทับเยือนบนดอกบัว ด้านหลังเป็นภาพพระอาทิตย์ยามรุ่ง ตอนกลางเป็นภาพปราสาทเขาน้อยสีชมพู คำขวัญประจำจังหวัดสระแก้วคือ ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร ไม้ประจำจังหวัดสระแก้วคือ มะขามป้อม